สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะฟังได้เปล่านะ ก็ ถ้าใครฟังอยู่ก็ทนทนฟังหน่อยละกันนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าทนฟังไม่ได้ก็ กดปิดไปเลยละกันนะครับ มา เพลงนี้เลยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สุขก็เพราะรักเศร้าก็เพราะรักเจ็บก็ต้องจากได้อยู่ก็ฝืนใจ ห่างกันแสนไกลกอดยังฝังใจแต่ไม่รู้ทำไมตอนจบได้รักกัน เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้ ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว ที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ โอ้ หมดลมกันเลยทีเดียว สุดยอดครับเพลงนี้ร้องยากมากครับ มาแล้วครับ